ให้คุณเลือกครับ
ให้เลือกใครก็ได้เหรอครับ
ก็
อื้อหือ
คุณพิธีกรอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
แต่ถ้ามองในมุมนุกธนดลนะ ผมคิดว่าถ้ามองในมุมของคู่จิ้นเขานะ
ใช่
ผมคิดว่าเขาจะไม่เลือกใครเลยจริงๆถ้าคุณปายเนี่ยสมมตินะสมมติถ้าคุณปายเขาเลือกใครสักคนอ่ะคุณนุกธนดลเขาจะไม่พูดกับคุณปายเลย
จริงเหรอ โอเค
อันนี้ผมเดาเอา
ถ้าผมเลือกใครสักคนคุณนุ๊กเขาจะไม่พูดเลยเหรอครับพี่ปุ้ย
ใช่ครับอันนี้ในมุมพี่ปุ้ยนะพี่ปุ้ยเคยผ่านมาไง
อ่า
ก็ย้ำนะ
ทำอะไร
ถ้าน้องปายเลือก ทั้ง4คนเนี่ยเลือกใครสักคนอ่ะ พี่ปุ้ยว่าคุณนุกเขาอาจจะไม่คุยกับน้องปายเลยนะ
เฮ้ย ถ้าผมเลือกผู้ชายแล้วพี่ปุ้ยเขาจะคุยกับผมไหมครับ
ถึงเวลาเลือกครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรนะ
ถ้าผมเลือกผู้ชายแล้วพี่นุ๊กเขาจะคุยกับผมหรือเปล่าครับ
เลือกได้หนึ่งคนครับน้องปายปายครับผม
พี่นุกอาจจะโกรธเลยก็ได้นะ
อ๋ออาจจะโกรธเลยเหรอ แล้วถ้าเรื่องผู้หญิงไม่โกรธใช่ไหมเรื่องผู้หญิงไม่โกรธ
ก็อย่างที่พี่ปุยบอกพี่ปุยสันนิษฐานว่า พี่ปุยคิด นุกธนดลเขาอาจจะคิดว่า คุณปายปายเนี่ย เขาอาจจะไม่เลือกใครเลย
อ๋
ถ้าเลือก
เขา
อ
ก็
เลือกใครก็จะเป็นอะไรของเขา เราเป็นพิธีกรต้องนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เดี๋ยว ไม่
ถึง ไม่เราเป็นพิธีกรต้องพูดในเชิงที่จะต้องเชิงบวกไป
ถ้าเลือกมันก็จะได้เล่นต่อไงมันก็
ให้เขาเลือกครับให้เขาเลือกอ่ะถึงเวลาเลือกครับน้องปายปายเลือกได้เลยครับผม
ไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมครับทั้งสี่คน อ๋อ เดี๋ยวผม ถ้าเลือกผู้ชายคือเขาจะโกรธมากใช่ไหมครับพี่ปุ๋ย
ครับ
พี่แปงครับผมเลือกได้แล้ว